นอนครบ แปด ชั่วโมง แต่หลับไม่สนิท
กับนอนหลับสนิทแต่นอนแค่สามชั่วโมง
ร่างกายตอบสนองกับการนอนหลับพักผ่อนแบบไหนมากกว่ากันวันนี้เรามีคำตอบ
วันนี้เรามีคำตอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปุยฝ้ายค่ะ
นางฟ้าค่ะ
กับรายการไอเดียกูรูคุณไม่รู้
ไอเดียกูรู แต่เรารู้
เย้
สรุปแล้วนอนหลับครบ แปด ชั่วโมง แต่หลับไม่สนิทกับนอนหลับ สาม ชั่วโมง แต่หลับสนิทอันไหนร่างกายตอบสนองดีมากกว่ากันคะพี่ปุ้ย
ค่ะ มีผลวิจัยนะคะ บอกว่าการที่เรานอนหลับพักผ่อนสนิทเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะคะ มีประสิทธิภาพมากกว่าการนอนหลับไม่สนิท ต่อให้เราจะหลับ สิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง หรือ สิบห้า ชั่วโมง ก็ไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับนอนหลับสนิทเพียงไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
แล้วการนอนหลับให้สนิทเนี่ยพี่ปุ้ยมีตัวช่วยอะไรไหมคะ
ค่ะ การนอนหลับพักผ่อนให้สนิทนะคะ ก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างค่ะ และหนึ่งในนั้นนั่นก็คือสล
สลีไม่ใช่ค่ะพี่ปุ้ยที่นอน
ี อ่า
เออที่นอน
<laughs>
ที่นอนค่ะ ที่นอน ที่นอนเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยใช่ไหมคะกับการทำให้นอนหลับสนิท
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาแนะนำประเภทของที่นอนและคุณสมบัติของที่นอน เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ไปสำรวจที่นอนของแต่ละคนที่บ้านค่ะว่าเป็นที่นอนประเภทอะไร และเราถูกใจอันนั้นไหมชอบอันนั้นไหมและถ้าไม่ถูกใจเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นที่นอนอะไรดี หรือถ้าใครกำลังมองหาที่นอนอยากจะเปลี่ยนที่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะเลือกที่นอนแบบไหนให้เหมาะกับตัวเองนะคะ ดูไอเดียกูรูตอนนี้ให้จบนะคะ แล้วคุณจะเลือกถูกแน่นอนว่าที่นอนแบบไหนเหมาะสำหรับคุณค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะการนอนหลับนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายของเราได้พักผ่อนนะคะ ได้ฟื้นฟูซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ ในแต่ละวันของเรา ดังนั้นนะคะ การนอนหลับจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราไม่ควรจะมองข้ามค่ะ เพราะจะมีผลกระทบต่อสุขภาพของเรานะคะ ถ้าเราเลือกที่นอนที่ไม่เหมาะสมกับเรานะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อการนอนหลับพักผ่อนของเรา ทำให้เราเสียสุขภาพและปวดเมื่อยนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ ดังนั้นเราจึงมีวิธีการเลือกที่นอนที่ดีนะคะ ที่เหมาะสมกับเรามาฝากกันค่ะ
สิ่งแรกเลยที่เราควรจะคำนึงถึงเลยนะคะกับการเลือกที่นอนที่เหมาะกับตัวเองนั่นคือขนาดของที่นอนค่ะ เราจะต้องเลือกขนาดที่นอนที่เหมาะกับตัวเองอ่าที่นอนเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ไซส์นั่นคือ king size queen size และ twin size นะคะ king size คือขนาด หก ฟุตค่ะ หก ฟุตเนี่ยนอน สอง คนได้สบายเลย หรือว่าจะ สาม คนก็ยังได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีสรีระที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ยนอน สอง คนกำลังพอดีเลยค่ะ หก ฟุตนะคะ queen size คือขนาด ห้า ฟุตค่ะ ห้า ฟุตเนี่ยนอน สอง คนกำลังพอดีเลย และ twin size เนี่ยคือขนาด สาม ฟุตครึ่งค่ะ หรือว่า สามจุดห้า ฟุตนั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการนอนคนเดียวอ่าเราต้องดูเลยนะคะว่า สมมติว่ามี สอง คนจะเลือกซื้อ สาม ฟุตครึ่งก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะการเลือกขนาดจึงเป็นสิ่งแรกเลยในการเลือกซื้ที่นอนให้เหมาะกับตัวเองนะคะ
ใช่ ต่อมานะคะ เลือกจากความแข็งหรือการยุบตัวของที่นอนค่ะ ควรจะเลือกที่เหมาะสมกับสรีระของเรานะคะ ไม่นุ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปค่ะสำหรับที่นอนที่แข็งเกินไปนะคะ ก็จะไม่มีความนุ่ม ไม่มีความยืดหยุ่น และไม่มีการรองรับสรีระของเรานะคะ ก็จะทำให้เราปวดเมื่อยเนื้อตัวไม่ว่าจะเป็นแขนขาคอหรือหลังค่ะ จะทำให้เรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ
ต่อมาค่ะเป็นที่นอนที่ยุบตัวจนเกินไปเนี่ยที่นอนที่ยุบตัวจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดแอ่งได้เพราะว่าเราเนี่ยคนเรามักจะนอนที่ไหนที่นั่นหรือว่านอนตรงไหนตรงเดิมใช่ไหมคะจะไม่ค่อยเปลี่ยนที่จะทำให้ที่นอนเนี่ยเป็นแอ่งซึ่งอาจจะเกิดการกดทับบริเวณหมอนรองกระดูกรวมไปถึงอาการกระดูกสันหลังขดนะคะเพราะว่ามันเป็นเป็นแอ่งใช่ไหมคะมันเลยทำให้หลังเราเนี่ยหดอย่างนี้ขดแต่จริงๆแล้วอ่ะมันต้องตึงอย่างนี้ค่ะเพื่อนอนราบใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยมันเป็นแอ่งใช่ไหมคะมันก็เลยขดอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันอย่างนี้แล้วมันก็อย่างนี้
อืม อืม
พอเราเลือกขนาดเสร็จแล้วดูความยุบความแข็งตัวของที่นอนแล้วสิ่งที่เราจะต้องรู้ต่อไปคือประเภทของที่นอนค่ะพี่ปุยมีกี่ประเภทคะที่นอนของเรา
ที่นอนนะคะ แบ่งออกเป็น สี่ ประเภทหลักๆ ใหญ่ๆเลยนะคะ ในปัจจุบันนั่นก็คือ หนึ่ง ที่นอนสปริง สอง ที่นอนใยมะพร้าว สาม ที่นอนยางพารา และ สี่ ที่นอนฟองน้ำหรือที่นอนฟองอัดนั่นเองค่ะ
เริ่มจากที่นอนสปริงกันก่อนเลยนะคะที่นอนสปริงเนี่ยในปัจจุบันมีความนิยมเป็นอย่างมากเพราะว่าที่นอนสปริงเนี่ยมีการยุบตัวคืนตัวได้ดีนะคะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนอนตะแคงเวลาเพื่อนๆนอนตะแคงเนี่ยที่นอนสปริงเนี่ยจะรองรับกับสรีระของเรานะคะเขามีความยุบตัวคืนตัวได้เร็วนะคะจึงไม่ทำให้เกิดอาการกดทับของกระดูกต่างๆและช่วยลดอาการปวดเมื่อยต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะพี่ปุ้ยประเภทที่สองคือที่นอนใยมะพร้าวนะคะที่นอนใยมะพร้าวเนี่ยชื่อเสียงของเขาคือความแน่นความหนาแน่นแน่นมากๆนะคะประเภทที่แบบว่ากระโดดลงไปดังตุ๊บเลยนะคะ เพ <laughs> ราะว่าเขาอัดแน่นไปด้วยใยมะพร้าวนะคะใยมะพร้าวที่ผ่านการอบฆ่าเชื้อแล้วเรียบร้อยแล้วนำมายัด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 กันให้เป็นหนาปึกเป็นที่นอนเลยนะคะข้อดีของที่นอนใยมะพร้าวคือเขาเนี่ยมีความคงทนแข็งแรงหนาแน่นไม่ยุบตัวแน่นอนดังนั้นนะคะเขาจะใช้งานได้นานแต่เมื่อเสื่อมสภาพลงไปแล้วนะคะไม่แนะนำให้คนใช้หรือว่าฝืนใช้ต่อไปนะคะเพราะว่าใยของเขาเนี่ยจะเกิดการยุ่ยหรือว่าพุ้ย <laughs> ภาษาเหนือเรียกว่าปุ้ยนะคะอ่าหรือว่ามันมันยุ่ยเป็นปุ๋ยผงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้เกิดฝุ่นเมื่อเข้าจมูกของเราแล้วเนี่ยจะก่อให้เกิดเป็นโรคภูมิแพ้ได้นะคะปัจจุบันจึงไม่เป็นที่นิยมแล้วนะคะเมื่อเทียบกับที่นอนสเปคอื่นๆนะคะตัวนี้ก็จะไม่นิยมแล้วนะคะแต่ก็ยังมีขายอยู่ใช่ไหมคะพี่ปุ้ย
<laughs> อุ้ย ภูมิแพ้ ใช่ค่ะ และต่อมาคือที่นอนฟองน้ำหรือ ที่นอนฟองอัดค่ะ ทั้งสองอย่างนะคะ จะมีสเปคแบบเดียวกัน และวัสดุเกิดจากวัสดุแบบเดียวกันนะคะ ที่นอนฟองน้ำก็คือการนำฟองน้ำมาทำเป็นที่นอนผ่านกระบวนการอบฆ่าเชื้อหรือการอัดนั่นเองค่ะ และที่นอนฟองอัดก็คือการนำฟองน้ำเหมือนเดิมนะคะนำมาปั่นและนำมาผ่านกระบวนการอัดอัดอัดให้แน่นนะคะ เพื่อเป็นที่นอนฟองอัดนั่นเองค่ะ ในปัจจุบันนะคะ นิยมนำมาใช้เป็นที่นอนสำหรับหอพักงานโครงการ หรือว่าจะใช้เองก็ได้ค่ะ คุณสมบัติที่โดดเด่นของเขานั่นก็คือ ความแข็งแรงการยุบตัวยากการใช้งานที่นานขึ้น และรองรับสรีระได้เป็นอย่างดีค่ะ คนที่ปวดหลังหรือว่ามีปัญหาในการนอนหลับ และมีปัญหาในการพลิกตัวนะคะ ขอแนะนำสเปคนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำหรือว่าที่นอนฟองอัดค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือที่นอนยางพารานั่นเองค่ะ ที่นอนยางพารานะคะ อย่างแรกต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่ามันไม่ใช่ที่นอนที่เป็นยางพาราทั้งก้อนหรือว่าทั้งผืนนะคะ ที่นอนยางพารานิยมนำมาทำเป็น topper หรือว่านำมาเสริมสปริงหรือว่าเสริม pocket spring นั่นเองค่ะ จึงเรียกว่าเป็นที่นอน pocket spring เสริมยางพารา ที่นอนฟองอัดเสริมยางพารา หรือจะเป็นที่นอนสปริงเสริมยางพารานั่นเองค่ะ ยางพารานะคะ จะนำมาเสริมประมาณ สอง นิ้ว สาม นิ้วหรือ สี่ นิ้ว แล้วแต่สเปคของโรงงานค่ะ ยางพารานะคะ จะให้ความยืดหยุ่นรองรับสรีระได้เป็นอย่างดีค่ะ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกหรือเส้นกดทับนะคะ แนะนำเลยค่ะ ที่นอนยางพาราเพราะจะทำให้รองรับสรีระของเรามีความยืดหยุ่น ไม่ทำให้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ
และนี่ก็คือวิธีการเลือกที่นอนที่เหมาะสำหรับตัวเองนะคะ แค่เบื้องต้นเท่านั้นพี่ปุย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกขนาดของที่นอน หรือเลือกความแข็งตัวยุบตัวของที่นอน และประเภทของที่นอนนะคะ ถ้าทุกคนนะคะ ดูคลิปนี้แล้วยังไม่เข้าใจสามารถเข้ามาได้ที่ร้าน Idea Furniture ของเรา เพราะร้านของเราเนี่ยเมื่อพูดถึงเรื่องอะไรแล้ว มักจะมีทุกอย่างที่เราพูดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
น่าประหลาดใจมากๆเลย
<laughs>
ไม่ว่าเราจะพูดอะไรร้านเราก็มีทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจว่าที่นอนแบบไหนเหมาะกับตัวเอง ที่นอนแบบไหนเหมาะกับสรีระของตัวเอง เข้ามาที่ร้านของเรานะคะ เรามีพนักงานที่คอยให้คำปรึกษาและแนะนำเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาโต๊ะอาหารหรืออะไรก็ตาม รวมไปถึงที่นอนนะคะ เราเนี่ยอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสสินค้าจริงๆ ชมสินค้าจริงๆ ลองนั่งลองนอนได้เลย ลูกค้าจะได้รู้ว่าลูกค้าเนี่ยชอบแบบไหนนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยต้องการกี่ผืนนะคะ เราสามารถจัดให้ได้อยากได้สเปคแบบไหน
สมมติว่าหนึ่งร้อยผืน
ได้ค่ะ
สองร้อยผืน
จัดไป
สามร้อยนี่ยิ่งชอบ
ชอบมากเลยค่ะ กี่ผืนเรารับหมดนะคะ โดยเฉพาะงานโครงการหรือว่างานหอพักเราก็รับนะคะ
ใช่ค่ะ ยิ่งเยอะยิ่งถูกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ยิ่งเยอะยิ่งถูกนะคะ
ยิ่งถูก
ร้านเราขายของถูกมากๆ อยากจะฝากร้าน Idea Furniture ของเรานะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ใครสนใจเฟอร์นิเจอร์อะไรอยู่ หรือเพื่อนๆคนไหนสนใจเฟอร์นิเจอร์อยู่นะคะ แท็กร้านของเราไปได้เลย สนใจสั่งซื้อออนไลน์ก็ยังมีนะคะ ทั้งเพจ Facebook Idea Furniture และ
ไลน์ Idea Furniture ค่ะ
ค่ะ เราจะขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้เลยนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลย พบกับพวกเราได้นะคะ กับรายการไอเดียกูรูเป็นรายการดีๆ มีสาระเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นะคะ
และรายการ ผู้หญิงขายเฟอร์นะคะ ที่จะมาแนะนำและรีวิวสินค้าเฟอร์นิเจอร์ภายในร้านนะคะ และติดตามไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะเราจะมีสินค้าราคาพิเศษในช่วงผู้หญิงขายเฟอร์แน่นอนค่ะ
อยากจะบอกว่ารายการนี้นะคะ เป็นรายการที่เราเป็นตัวเองมากๆเลยค่ะ ผิดจากรายการนี้ที่มันจะมีสาระเกินกว่าตัวเราจะรับไหวค่ะ
มันดีเกินไปค่ะ
อ่าใช่ค่ะ ฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ